สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้เป็นตอนที่ 21 ของซีรีส์เฝ้าเดี่ยว 10 นาทีไขกุญแจสู่พระพรเต็มเปี่ยม จากพระคัมภีร์สุภาษิต วันนี้เรายังอยู่ในหนังสือสุภาษิตบทที่ 9 นะครับ ผมจะสรุปย่อๆดังนี้ ในข้อ 7 ถึง 10 โซโลมอนกล่าวว่า คนชอบเยาะเย้ยและคนโง่จะไม่ยอมรับคำตักเตือน แต่จะโกรธและปฏิเสธคำสอน แต่ผู้ที่มีปัญญาและผู้ชอบธรรมยินดีรับคำตักเตือนและเรียนรู้เพิ่มขึ้น เพราะความยำเกรงพระเจ้าเป็นจุดเริ่มต้นของปัญญา และการรู้จักองค์บริสุทธิ์คือความเข้าใจ ข้อ 11 ถึง 12 ก็กล่าวว่า ผู้ที่เลือกเดินในทางแห่งปัญญา จะนำไปสู่ชีวิตที่ยืนยาวและมีคุณค่า แต่ถ้าใครเลือกความโง่เขลา เขาจะต้องแบกรับผลของการเลือกนั้น พี่น้องที่รักถึงตรงนี้ให้คนหยุดชั่วขณะ และอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า มีเรม่าพิเศษอะไรที่พระองค์ต้องการจะบอกคุณหรือไม่อย่างไรครับ สำหรับผม ผมก็นำพระคัมภีร์ตอนนี้มาใคร่ครวญกลับไปกลับมา จึงได้เข้าใจขึ้นมาว่ากษัตริย์โซโลมอนพูดถึงคน3ประเภทนะครับ คือคนชอบเยาะเย้ย คนโง่และคนมีปัญญา สำหรับคนชอบเยาะเย้ยก็คือคนที่เย่อหยิ่งในความรอบรู้ของตัวเอง ไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นคนอื่น แถมยังดูหมิ่นเหยียดหยามคนอื่นอีกด้วย คนพวกนี้ก็เป็นพวกน้ำเต็มแก้วนะครับ ใครจะเติมอะไรให้ก็ไม่รับอีกดูถูกว่าความคิดและคำแนะนำตักเตือนของคนอื่นไร้ค่าไม่มีประโยชน์ พี่น้องที่รักคุณอาจจะคุ้นๆกับใครบางคนที่เวลาคุณให้คำแนะนำอะไรแก่เขาแล้วเขาก็จะพูดว่ารู้แล้วรู้แล้วไม่ต้องมาสอนฉัน เคยไหมครับพี่น้อง ไม่เพียงปฏิเสธเท่านั้นนะครับ แถมยังจะโต้กลับคุณด้วยความโกรธอีกด้วยทำนองว่าแกเป็นใครกันเก่งมาจากไหนเชียวบังอาจมาสอนฉัน คุณเคยเจอคนแบบนี้ไหมครับ หรือว่าตัวคุณเองก็เป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่าครับ ส่วนสำหรับคนโง่ก็คือคนที่ปฏิเสธไม่สนใจคำแนะนำหรือมีใจปิดไม่ยอมรับความคิดใหม่ๆ ดื้อดึงมีทิฏฐิมานะกับความคิดตัวเอง แต่คนโง่ก็ยังไม่ถึงขั้นโต้ตอบกลับคืนคุณด้วยความโกรธเหมือนคนชอบเยาะเย้ยนะครับ แต่สำหรับคนมีปัญญาเขาก็จะฉลาดที่จะใจเย็นรับฟังความคิดเห็นคนอื่น รับฟังคำเตือนของคนอื่น เขาจะถ่อมใจยำเกรงพระเจ้า โดยคิดว่าพระเจ้าอาจจะส่งคนนี้มาสอนอะไรบางอย่างแก่เขา แม้คนนี้จะต่ำต้อยกว่าเขาในทางสังคม เขาก็ไม่ดูหมิ่นเหยียดหยาม แต่จะเก็บเอาคำพูดของทุกๆคนมาใคร่ครวญและอธิษฐานเพื่อขอการ confirm จากพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยสติปัญญาจากพระองค์นะครับ คนแบบนี้แหละก็จะได้รับสติปัญญาจากพระเจ้า แล้วก็จะมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งนะครับ เรม่าที่ผมได้รับเป็นพิเศษจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ในเช้าวันนี้ ก็มีคำว่าเลือกนะครับเลือก กระโดดขึ้นมาจากพระคัมภีร์ที่อ่าน ผมจึงเอาคำว่าเลือกที่ผุดขึ้นมาในใจ กระโดดขึ้นมา มาใคร่ครวญกลับไปกลับมา และอธิษฐานอย่างเจาะจง เพื่อขอเรม่าพิเศษจากพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับทำไมพระองค์ให้ผมรู้สึกประทับใจกับคำนี้เป็นพิเศษ คือคำว่าเลือกนะครับ แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงข้อความหนึ่งในบทความที่ผมเคยอ่านจำไม่ได้แล้วว่าบทความจากไหนนะครับ แต่ข้อความนี้ก็กล่าวทำนองว่าชีวิตมนุษย์เราเป็นผลรวมของการตัดสินใจเลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจขนาดเล็กหรือใหญ่ มันก็จะมีผลต่อเส้นทางชีวิตของเขาว่าอนาคตจะลงเอยอย่างไรนะครับ แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็สอนผมว่าการตัดสินใจเลือกมันจะเกิดขึ้นตลอดเวลาทั้งวันและทุกๆวัน และการตัดสินใจเลือกว่าจะซ้ายหรือจะขวาจะเดินหน้าหรือจะถอยหลัง ก็ล้วนส่งผลต่อทางเดินชีวิตที่จะนำไปสู่อะไรบางอย่างในอนาคตนะครับ คนชอบเยาะเย้ยเขาก็จะมีนิสัยเย่อหยิ่ง เขาจึงมักเลือกที่จะปฏิเสธคำแนะนำดีๆ ด้วยความเย่อหยิ่งของเขาเองไงล่ะครับ และการเลือกที่จะประพฤติเช่นนี้ มันก็ส่งผลให้ชีวิตเขาพินาศ ส่วนคนโง่ เขาเลือกที่จะปฏิเสธไม่เชื่อฟังคำแนะนำใครๆ หรือเขาอาจจะเลือกที่จะขี้เกียจเรียนรู้จากประสบการณ์คนอื่น มันก็ทำให้เขาตัดสินใจเลือกแบบโง่ๆ แล้วมันก็ส่งผลให้ชีวิตตกต่ำพ่ายแพ้ล้มเหลวนะครับ แต่สำหรับคนที่มีปัญญาก็คือคนที่ถ่อมใจยำเกรงพระเจ้า ยอมรับคำแนะนำของทุกๆคนที่พระเจ้าส่งเข้ามาในชีวิต แต่ก็ไม่ใช่ยอมรับไปซะทั้งหมดนะครับ หมายถึงว่ายอมรับฟังแล้วก็เอามาอธิษฐานขอสติปัญญาในการวินิจฉัยจากพระเจ้านะครับ เขาเลือกที่จะตัดสินใจไปตามแผนการและตามน้ำพระทัยของพระองค์ ดังนั้นชีวิตเขาจึงเจริญรุ่งเรืองดุจใบไม้เขียวที่ปลูกไว้ริมธารน้ำ แม้จะฤดูแห้งแล้งก็ไม่หยุดที่จะออกดอกออกผล ดังนั้นการตัดสินใจเลือกมันจึงเป็นเรื่องสำคัญต่ออนาคตชีวิตเราทุกคนนะครับ ในทุกๆการตัดสินใจไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ เราควรถ่อมใจนำ มาอธิษฐานแสวงหาสติปัญญาจากพระเจ้าก่อนเสมอนะครับ พี่น้องที่รักตลอดการเป็นคริสเตียน 25 ปีของผม ผมเองก็มีทั้งการตัดสินใจที่ถูกและผิด เมื่อมองย้อนกลับไปในอดีตก็พบว่าทุกๆการตัดสินใจก็ล้วนส่งผลให้ผมมีชีวิตอย่างที่เป็นอยู่ในตอนนี้ การตัดสินใจที่โง่เขลาในบางครั้งมันก็ทำให้เสียเวลาเสียเงิน และชีวิตก็ต้องวนเวียนพายเรือในอ่าง แต่การตัดสินใจครั้งใดที่เลือกตัดสินใจได้ดี สอดคล้องกับน้ำพระทัยพระเจ้า ชีวิตก็ทะยานพุ่งไปข้างหน้าได้อย่างสวยงามนะครับ มนุษย์เราก็จะต้องตัดสินใจเลือกทุกๆวันตลอดชีวิตของเราตั้งแต่เล็กนะครับ เราต้องเลือกจะกินจะนอน ตามใจตัวเราเอง หรือเราเลือกที่จะเชื่อฟังคำสอนของพ่อแม่ พอโตมาหน่อยเราก็ต้องเลือกว่าจะยอมไปโรงเรียนหรือจะหนีเรียนไปเที่ยวเตะ พอเราเรียนสูงขึ้นหน่อยเราก็ต้องเลือกอีกว่าเราจะเรียนสาขาอะไรดีสายสามัญหรือสายอาชีพ และเมื่อถึงวัยทำงานเราก็ต้องเลือกอีกว่าจะทำงานบริษัทห้างร้านไหนดีหรือจะเป็นฟรีแลนซ์ และพอแต่งงานเราก็ต้องเลือกอีกว่าจะแต่งงานกับคนแบบไหนดี เมื่อแต่งงานแล้วก็ยังต้องเลือกอีกว่าจะมีลูกด้วยกันหรือไม่จะมีกี่คน เมื่อทำธุรกิจก็ต้องเลือกอีกว่าจะลงทุนทำธุรกิจอะไร เมื่ออายุมากขึ้นก็ต้องเลือกอีกว่าจะเกษียณตอนไหน บางคนเจ็บป่วยหนักอาจถึงขั้นเลือกตัดสินใจว่าจะมีชีวิตอยู่ต่อไปหรือจะฆ่าตัวตาย เห็นไหมครับพี่น้องมนุษย์เราทุกคนล้วนจะต้องตัดสินใจเลือก และชีวิตเราก็เป็นผลรวมของการตัดสินใจเลือกทั้งเล็กทั้งใหญ่นั่นเอง การตัดสินใจเลือก ทั้งเล็กทั้งใหญ่หลายๆเรื่องสะสมกันมันก็จะนำไปสู่อนาคตปลายทางชีวิตของเรานะครับ ถ้าตัดสินใจเลือกผิดบ่อยๆชีวิตก็จะติดลบ เลือกถูกชีวิตก็จะเจริญรุ่งเรือง และเราจะตัดสินใจเลือกได้ดีหรือไม่อย่างไร มันขึ้นอยู่กับอะไรครับโซโลมอนกล่าวว่ามันอยู่ที่ คุณจะเลือกสติปัญญาของพระเจ้าหรือจะเลือกความโง่เขลา แต่ในยุคสมัยของเรา คริสเตียนเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในเรา การตัดสินใจเลือกของเราจึงขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้านะครับเพราะว่าอะไรก็เพราะพระองค์ทรงรอบรู้ทุกสิ่งรู้อดีตรู้ปัจจุบันรู้อนาคตรู้ดีว่าอะไรดียอดเยี่ยมสำหรับชีวิตเราดังนั้น การเป็นคริสเตียน ก็คือโดยพระคุณความรักของพระเจ้าพระองค์ได้ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งเป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์เข้ามาประทับอยู่ในตัวคุณแล้วคริสเตียนที่ฉลาดก็จะใช้เวลาแช่อิ่มในพระวิญญาณบริสุทธิ์บ่อยๆเพื่อรับเรม่าพิเศษรับสติปัญญาการนำทางในการตัดสินใจเรื่องต่างๆจากพระองค์ และคุณก็จะไม่ผิดพลาดในการตัดสินใจเลือกเลยนะครับ พี่น้องที่รักถ้าคุณเข้าเฝ้าพระเจ้าเป็นประจำอยู่แล้วและฝึกที่จะฟังพระสุรเสียงของพระองค์ หรืออย่างน้อยๆคุณติดตามรับฟังคลิปในซีรีส์เฝ้าเดี่ยวของผมอย่างต่อเนื่องไปทุกๆวัน ผมก็ขอแสดงความยินดี เพราะว่าคุณกำลังพัฒนาความสัมพันธ์สนิทสนมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ แล้วคุณก็จะได้รับเรม่าพิเศษจากพระเจ้าผู้รักคุณนำทางคุณในการตัดสินใจเลือกในแต่ละครั้ง ได้อย่างถูกต้องชีวิตคุณก็จะไม่พลาดที่จะก้าวเดินไปตามเส้นทางแห่งการอวยพรจากพระองค์เลยนะครับ จากนั้นกษัตริย์โซโลมอนก็กล่าวต่อในข้อ 13 ถึง 15 ว่าความโง่เขลาถูกเปรียบเหมือนผู้หญิงส่งเสียงดังไร้เหตุผลและชอบล่อลวงผู้คนที่ผ่านไปมา เธอใช้คำพูดที่น่าดึงดูดเพื่อชักชวนให้คนทำสิ่งที่ผิด ข้อ 16 ถึง 17 กล่าวว่าเธอร้องเรียกคนอ่อนต่อโลกและคนไร้สามัญสำนึกและพูดทำนองว่า น้ำที่ขโมยมาดื่มก็ชื่นใจอาหารที่แอบเขากินก็อร่อยอร่อย พี่น้องที่รักตรงนี้ก็สะท้อนถึงความดึงดูดใจของความบาป ซึ่งดูเหมือนจะน่าสนุกหรือให้ความตื่นเต้นให้ความสุขชั่วคราว แต่จริงๆแล้วก็มีผลเสียหายร้ายแรงตามมา ในข้อ 18 กล่าวว่า ผู้ที่ตกหลุมพรางของความโง่เขลาจะไม่รู้เลยว่าทางที่ตนเลือกเดินนั้นนำไปสู่ความตายและหลุมฝังศพ ถึงตรงนี้ให้คนหยุดชั่วขณะและอธิษฐานกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่ามีเรมาอะไรที่พระองค์ต้องการจะบอกคนเป็นพิเศษหรือไม่อย่างไรครับ สำหรับผมเรมาที่ได้รับก็คือ ผมรู้สึกประทับใจเป็นพิเศษกับคำว่า น้ำที่ขโมยมาดื่มแล้วก็ชื่นใจ และอาหารที่แอบเขากินก็อร่อยอร่อย ผมจึงเอาประโยคนี้มาใคร่ครวญกลับไปกลับมา และอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วก็ได้รับเรม่าพิเศษคือ มนุษย์เรามีแนวโน้มที่จะถูกดึงดูดด้วยความน่าตื่นเต้นของการทำบาปนะครับ นักเรียนแอบลอกข้อสอบด้วยความตื่นเต้น สามีภรรยาแอบคบชู้ด้วยความตื่นเต้นมีความสุขชั่วครู่ชั่วคราว หรือคนที่แอบขโมยเงินคนอื่น หรือนักธุรกิจที่คดโกง หรือนักการเมืองคอร์รัปชันพวกเขาจะรู้สึกตื่นเต้น แม้มันจะผิดศีลธรรมก็ยังอยากทำเพราะอะไรครับ เพราะว่าเจ้าความบาปมันก็ดึงดูดใจให้อยากทำ มันก็คล้ายๆอาดัมเอวาที่ถูกดึงดูดใจด้วยความน่ากินของผลไม้ต้องห้าม นี่ก็คือความหมายของคำว่าน้ำที่ขโมยมาดื่มก็ชื่นใจ อาหารที่แอบกินก็อร่อยอร่อย คือมันเป็นธรรมชาติบาปที่ฝังอยู่ในตัวมนุษย์เราทุกคนนะครับ พูดง่ายๆก็คือยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุนะครับ ทั้งๆที่รู้ว่าผิด รู้ว่าไม่ควรทำแต่ก็ยังอดไม่ได้ที่จะทำเรียกว่าพ่ายแพ้การทดลอง คุณเคยเป็นแบบนี้บ้างไหมครับ พี่น้องที่รักผมเองก็แพ้การทดลองที่เป็นจุดอ่อนของตัวเองมาหลายครั้งนะครับ ในยุคสมัยของกษัตริย์โซโลมอนเขาแนะนำให้จะต้องเลือกที่จะเป็นผู้มีปัญญา คือฟังคำแนะนำคำเตือนของทุกๆคน แล้วอาศัยสติปัญญาของพระเจ้าในการตัดสินใจเลือกที่จะทำหรือไม่ทำ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม แม้ตัวกษัตริย์โซโลมอนเองก็ยังทำไม่ได้ตามที่เขาสอนนะครับ เขาเองก็ยังแพ้การทดลองถูกยั่วยุให้หลงไปออกจากทางของพระเจ้า เพราะเขามีเมียเยอะมากนะครับ มีเมียเป็นหลายร้อยคน แล้วก็หลงไปเชื่อกราบไหว้นมัสการพระอื่นๆ ตามเมียของเขานะครับ แล้วมาดูในพันธสัญญาใหม่สอนไว้ว่าอย่างไรครับ ถึงตรงนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงโรมบทที่ 7 ข้อ 15 ถึง 25 ที่ท่านเปาโลก็กล่าวไว้ยืดยาวทำนองว่า ข้าพเจ้าไม่เข้าใจการกระทำของตัวข้าพเจ้าเอง เพราะว่าข้าพเจ้าไม่ทำสิ่งที่ข้าพเจ้าปรารถนาจะทำแต่กลับทำสิ่งที่ข้าพเจ้าเกลียดชังนั้น ถ้าข้าพเจ้าทำสิ่งที่ไม่ปรารถนาจะทำมันก็เป็นเพราะเจ้าความบาปที่อยู่ในตัวข้าพเจ้าเป็นผู้ทำคือเขาก็สรุปว่าตัวเขาเองไม่ได้เป็นคนทำนะครับ แต่ว่าเจ้าธรรมชาติบาปที่ฝังอยู่ในตัวเขาเป็นผู้บงการให้เขาทำบาปนะครับ เห็นไหมครับพี่น้อง ในพันธสัญญาใหม่แม้แต่มิชชันนารีผู้ยิ่งใหญ่แบบท่านเปาโลก็ยังโอดครวญและยอมรับตรงๆว่าตัวเขาเองก็ต้านทานแรงดึงดูดของความบาปไม่ไหว เพราะสิ่งที่รู้ดีและอยากทำแต่กลับไม่ทำสิ่งที่รู้ว่าไม่ดีแต่ก็ยังอยากทำอยู่ นี่ก็คือแรงดึงดูดของเนื้อหนังแห่งบาป มันมีชัยชนะนะครับ จึงทำให้ตัดสินใจเลือกประพฤติในทางที่ผิดจากน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับ แต่ขอบคุณพระเจ้า ท่านเปาโลก็ไม่ได้ยอมแพ้แล้วก็ปล่อยให้เป็นไปแบบนั้นนะครับ ท่านกล่าวแนะนำไว้อย่างยอดเยี่ยมในหนังสือโรมบทที่ 8 ซึ่งเป็นบทสำคัญที่สุดสำหรับคริสเตียนเรานะครับ อยากให้คุณไปอ่านโรมบทที่ 8 หลายๆ รอบนะครับ ในโรมบทที่ 8 เป็นบทสำคัญที่สุดในพันธสัญญาใหม่เลยนะครับ ซึ่งท่านเปาโลอธิบายถึงการปลดปล่อยจากบาปและความตายโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์และก็มีชีวิตใหม่ในพระวิญญาณบริสุทธิ์ โดยท่านเปาโลก็แบ่งออกเป็นหัวข้อสำคัญดังนี้ คือในโรมบทที่ 8 ข้อ 1 ถึง 4 เป็นพระคุณพระเจ้านะครับที่ได้ปลดปล่อยเราจากการลงโทษของบาปที่เราทำ โดยใครก็ตามที่เชื่อว่าพระเยซูคริสต์ถูกตรึงตายอย่างทรมานที่กางเขน เป็นการรับโทษบาปทั้งหมดแทนเรา ใครเชื่อก็จะได้รับการอภัยโทษบาปทำให้หลุดพ้นจากกฎแห่งบาปและความตาย มันก็คล้ายๆกับถ้าคอมพิวเตอร์ของคุณติดไวรัส เมื่อคุณ install โปรแกรมป้องกันไวรัส ไอ้เจ้าไวรัสมันก็จะถูกสแกน แล้วก็จะถูกกำจัดออกไปก่อนเลยทันทีนะครับ ดังนั้นสำหรับมนุษย์เรา เราทุกคนก็ล้วนติดไวรัสของบาป ซึ่งชอบกบฏดื้อดึงต่อพระเจ้านั่นเอง แล้วถ้าเขาถ่อมใจรู้ตัวและสำนึกผิดยอมรับว่าเขาแก้ปัญหานี้ด้วยตัวเขาเองไม่ได้ แล้วก็กลับใจหันมาเชื่อวางใจในพระเจ้าอย่างจริงจังและจริงใจ เจ้าไวรัสบาปก็จะถูกล้างออกไปครับ ด้วยฤทธิ์อำนาจพระโลหิตของพระเยซูที่ได้รับโทษบาปทุกอย่างแทนเรา แต่ว่ามันก็จะเกิดขึ้นกับคนที่สำนึกผิดและถ่อมใจหันกลับจากบาปอย่างจริงจังและจริงใจเท่านั้นนะครับ คนที่แค่เชื่อเล่นๆไม่จริงจังไม่จริงใจก็ยังไม่ได้รับการล้างบาปออกไปนะครับ จากนั้นท่านเปาโลก็ให้เคล็ดลับต่ออีกในข้อ 5 โรมบทที่ 8 ข้อ 5 ถึง 13 นะครับว่าให้คริสเตียนเราดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ ซึ่งพระเจ้าส่งมาประทับอยู่ในตัวเราแล้ว และอย่าดำเนินตามเนื้อหนังตัวตนเก่าอีกต่อไป พูดง่ายๆก็คือจะคิดจะพูดจะทำอะไร ให้ระลึกถึงพระวิญญาณในตัวเรา และอธิษฐานขอให้พระองค์สแกนก่อนนะครับ สแกนความคิด สแกนคำพูด สแกนพฤติกรรมของเรา ถามขอการทรงนำจากพระองค์ก่อน นี่คือการอธิษฐานขอสติปัญญาจากพระเจ้านะครับ เมื่อพระองค์ ให้สติปัญญาการทรงนำแล้ว ถ้ารู้สึกว่ายากหรือทำไม่ได้ ก็ให้อธิษฐานขอการเสริมกำลังจากพระองค์ได้อีกนะครับ แล้วคุณก็จะเอาชนะการทดลองของบาปได้ทุกชนิด ตรงนี้ก็คล้ายๆกับคอมพิวเตอร์ของคุณเมื่อ install โปรแกรมป้องกันไวรัสแล้ว ก็จะถูกล้างไวรัสออกไปในวันแรก แต่ในวันต่อๆมา คุณก็อาจจะไปเล่นอินเทอร์เน็ตเข้าเว็บนั้นเว็บนี้ แล้วก็ไปติดไวรัสมาอีกนะครับ โปรแกรมป้องกันไวรัสก็จะเตือน แล้วคุณก็มีโอกาสที่จะสั่งฆ่าไวรัสนั้นซะก่อน ไม่ให้มันบุกรุกเข้ามาทำลายคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับ แต่ถ้าโปรแกรมป้องกันไวรัสเตือนแล้วคุณยังนิ่งเฉย ไอ้เจ้าไวรัสมันก็จะเข้ามาเล่นงานคอมพิวเตอร์คุณได้นะครับ ตรงนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เปรียบเสมือนโปรแกรมป้องกันไวรัสที่ติดตั้งอยู่ในคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับ ก็แค่เปรียบเทียบนะครับ ไม่ได้หมายถึงว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นโปรแกรมป้องคอมพิวเตอร์นะครับ มันไม่ใช่อย่างนั้น แต่ว่าบทบาทหนึ่งของพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็คือ พระองค์จะเตือนสติให้คุณรู้ตัว ว่าความบาปกำลังจะเข้ามาเล่นงานคุณแล้ว คุณจะให้พระองค์ช่วยจัดการมันหรือไม่ หรือคุณเลือกที่จะเมินเฉยต่อการเตือน คือถ้าเป็นผู้นับถือศาสนาต่างๆ ทุกศาสนาบนโลก เขาก็จะแค่ได้รับการเตือน แต่เขาจะต้องกำจัดความคิดหรือการกระทำที่บาปด้วยพลังของตัวเขาเองนะครับ แต่ถ้าเป็นคริสเตียนเรา เราไม่เพียงได้รับการเตือนจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ แต่เรายังสามารถที่จะพึ่งพาพลังของพระองค์ในการเอาชนะบาปนั้นได้ด้วยนะครับ ข้อแตกต่างมันก็อยู่ตรงนี้แหละครับ ยิ่งคุณแช่อิ่มในพระวิญญาณบริสุทธิ์บ่อยๆ หรือก็คือเต็มเปี่ยมเต็มล้นในพระวิญญาณ พลังของพระวิญญาณก็จะยิ่งแรงและช่วยคุณกำจัดวิสัยบาปที่ชอบต่อต้านดื้อดึงต่อพระเจ้าได้ เพราะพลังอำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งเป็นพระภาคหนึ่งของพระเจ้านั้น มันก็เป็นพลังเดียวกับที่ทำให้พระเยซูเป็นขึ้นจากความตายนะครับ มีชัยชนะเหนือความบาป ดังนั้น คริสเตียนเราไม่เพียงเชื่อว่าพระเยซูตายบนกางเขนเป็นการรับโทษบาปแทนเรา แต่คริสเตียนเรายังเชื่อว่าพระเยซูเป็นขึ้นจากความตายในวันที่3นี่คือข่าวประเสริฐที่ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่าพลังของพระเจ้าเป็นพลังที่ทำให้พระเยซูเป็นขึ้นจากความตาย และเป็นพลังที่ทำให้มีชัยชนะเหนือบาป พลังนี้อยู่ในพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งเข้ามาประทับอยู่ในตัวคริสเตียนเราทุกคนนะครับ ดังนั้นพระองค์จึงสามารถที่จะช่วยคุณมีชัยชนะเหนือบาปที่ยั่วยวนดึงดูดใจได้ เมื่อคุณยอมจำนนและอธิษฐานรับการเสริมกำลังจากพระองค์ แช่อิ่ม รับการเจิมอย่างเต็มเปี่ยมเต็มล้นในพระองค์ แล้วคุณก็จะสามารถที่จะเอาชนะการทดลองทุกชนิดได้ คุณก็จะตัดสินใจเลือกเดินในทางที่ชักนำให้คุณออกห่างจากการยั่วยุให้ทำบาปทั้งหลายได้ คุณก็จะตัดสินใจเลือกเดินที่จะไปตามทางที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าได้เท่านั้น มันก็จะทำให้ชีวิตคุณอยู่ในเส้นทางแห่งการอวยพรจากพระเจ้าได้ตลอดไปนะครับ พี่น้องที่รักในยุคสมัยของกษัตริย์โซโลมอน พระเยซูยังไม่ได้มาบังเกิด พระวิญญาณบริสุทธิ์จึงยังไม่ได้เข้ามาอยู่ในตัวมนุษย์เรานะครับ กษัตริย์โซโลมอนแม้จะมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดที่สุด แต่ก็ยังพ่ายแพ้การทดลองทำบาป โดยในบั้นปลายชีวิตเขาหัน เจิ่งไปหลงเจิ่งไปเชื่อพระอื่นๆ ตามภรรยาของเขาหันไปกราบไหว้พระอื่นๆนะครับ มันก็ทำให้อาณาจักรของชาวยิว ของทายาทรุ่นต่อๆมาค่อยๆล่มสลายไป แสดงให้เห็นว่าการมีสติปัญญาโดยยังไม่ได้มีพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาประทับอยู่ในตัว ก็ยังมีโอกาสตัดสินใจเลือกทางเดินที่ผิดพลาดได้นะครับ แต่ว่าในยุคสมัยของพวกเรา พระเยซูมาบังเกิดและมารับโทษบาปแทนเราแล้ว ทำให้เรากลับมาคืนดีกับพระเจ้าแล้ว และพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เข้ามาประทับอยู่ในตัวเราแล้วอีกด้วยตามพระสัญญาที่พระเยซูได้กล่าวไว้ว่าพระองค์ จะทูลขอพระบิดาให้ส่งพระวิญญาณของพระเจ้าเข้ามาประทับอยู่ในตัวผู้เชื่อทุกคนนะครับ ซึ่งบัดนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เข้ามาอยู่ในตัวคริสเตียนเราแล้วนะครับ เราจึงสามารถอธิษฐานขอสติปัญญาได้ ทุกวันที่เราเข้าเฝ้าพระเจ้าเฝ้าเดี่ยว เราก็อธิษฐานขอสติปัญญาจากพระองค์ เพื่อที่จะแยกแยะวินิจฉัย ความคิดคำพูดและการกระทำของเราได้นะครับ ไม่เพียงเท่านั้น เรายังอธิษฐานขอพลังอำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้ช่วยเราได้อีกด้วย เป็นพลังเดียวกับที่ทำให้พระเยซูเป็นขึ้นจากความตาย ในวันที่ 3 นะครับ เป็นพลังที่รุนแรงยิ่งใหญ่ มีชัยชนะเหนือความบาปและความตาย เพื่อให้เราสามารถที่จะตัดสินใจเลือกดำเนินชีวิตในทางที่ถูกต้อง คือดำเนินตามพระวิญญาณเท่านั้น กุญแจสำคัญสำหรับคริสเตียนเราในยุคนี้ก็คือ การ เข้าเฝ้าพระเจ้า พึ่งพาเรม่าสติปัญญาจากพระองค์ให้มากที่สุดในการตัดสินใจเลือกนะครับ ไม่เพียงจะพึ่งพาสติปัญญาจากพระเจ้าเท่านั้น เรายังต้องรับบัพติศมาจุ่มมิดในพระวิญญาณบริสุทธิ์ รับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ ไม่ใช่รับบัพติศมาในน้ำ คือจุ่มมิดในพระวิญญาณบริสุทธิ์เต็มเปี่ยมเต็มล้นในพระวิญญาณ เราก็จะได้รับพลังฤทธิเดชของพระองค์ ในการมีชัยชนะเหนือบาปต่อต้านการทดลองยั่วยุให้ทำบาปทุกชนิดได้ เป็นพลังที่ทำให้เรามีชัยชนะเหนือความบาปและความตาย เมื่อเราดำเนินชีวิตแบบนี้นะครับ เราก็จะ อยู่ในการอวยพรของพระเจ้าตลอดไปนะครับ อาเมนไหมครับพี่น้อง ถึงตรงนี้มาร่วมสนุกกันเพราะเดี๋ยววันนี้คุณได้รับเรม่าพิเศษอะไรจากพระวิญญาณบริสุทธิ์บ้าง คุณได้รับสติปัญญาอะไรบ้างจากเรม่าเฝ้าเดี่ยววันนี้ พระวิญญาณบริสุทธิ์บอกอะไรแก่คุณเป็นพิเศษ เกี่ยวกับความสำคัญของการตัดสินใจเลือกสิ่งต่างๆในชีวิต และคุณจะตอบสนองอย่างไรกับสถานการณ์ชีวิตจริงของคุณ ให้คุณพิมพ์ข้อความคำตอบลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ พรุ่งนี้เราจะมารับเรม่าที่เป็นสติปัญญาจากพระเจ้ากันต่อในพระคำสุภาษิตข้อถัดๆไป แล้วคุณจะมีกุญแจที่จะไขประตูรับพระพรจากสวรรค์ได้อย่างเต็มเปี่ยม ด้วยสติปัญญาที่ผ่านมาทางกษัตริย์โซโลมอน และด้วยสติปัญญาและพลังอำนาจจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอพระเจ้าอวยพรครับ